บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคม ในหัวข้อเรื่อง รับใช้เพื่อให้คนพอใจ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม เอเฟซัสบทที่สี่ ข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบหกนะครับ พระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ ข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบหก ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ของประทานของพระองค์ก็คือให้บางคนเป็นอัครทูตบางคนเป็นผู้เผยพระวจนะ บางคนเป็นผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐ บางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์เพื่อเตรียมทันมิกชนให้เป็นคนที่จะรับใช้เพื่อเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ให้จำเริญขึ้น จนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อ และในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้า จนกว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ คือเต็มถึงขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์ เพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไปถูกซัดไปซัดมาและหันไปเหมาด้วยลมปากแห่งคำสั่งสอนทุกอย่าง และด้วยเล่ห์กลของมนุษย์ตามอุบายฉลาดอันเป็นการล่อลวง แต่ให้เรายึดความจริงด้วยใจรัก เพื่อจะจำเริญขึ้นทุกอย่างสู่พระองค์ผู้เป็นศีรษะ คือพระคริสต์ คือเนื่องจากพระองค์นั้น ร่างกายทั้งสิ้นที่ติดต่อสนิทและประสานกันโดยทุกๆข้อต่อที่ทรงประทาน ได้จำเริญเติบโตขึ้นด้วยความรัก เมื่ออวัยวะทุกอย่างทำงานตามความเหมาะสมแล้ว คุณผู้ฟังครับ ในพันธสัญญาใหม่ มีพระธรรมหลายตอนที่กล่าวถึงของประทานฝ่ายวิญญาณ ที่พระวิญญาณประทานแก่ผู้ที่เชื่อในพระเยซูเพื่อรับใช้พระกายของพระคริสต์นะครับ พระธรรมสองตอนที่สำคัญที่สุดอยู่ในพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่หกถึงข้อที่แปด และพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่สี่ถึงข้อสิบเอ็ด นะครับนักวิชาการบางคนนับรวมเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบเอ็ดด้วย แต่นักวิชาการคนอื่นๆเชื่อว่า ในพระธรรมเอเฟซัสตอนนี้เป็นเรื่องของบทบาทหรือหน้าที่ของผู้นำในคริสตจักรมากกว่าของประธานฝ่ายวิญญาณนะครับ บทบาทหน้าที่เหล่านี้จะมีประสิทธิผล ได้ก็ต่อเมื่อขึ้นอยู่กับของประทานที่ระบุไว้ในพระธรรมโรมและพระธรรมหนึ่งโครินธ์ ยกตัวอย่างเช่นการปฏิบัติหน้าที่ศิษยาภิบาลและอาจารย์อย่างมีประสิทธิภาพจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องมีของประทานแห่งการสอน นะครับในพระธรรมโรมบทที่สิบสองและพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองดูเหมือนจะกล่าวเน้นในเรื่องของของประทาน ในขณะที่พระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ดูเหมือนจะเน้นไปที่ผู้ที่มีของประทาน คุณผู้ฟังครับแอนดรูว์ การ์ดซึ่งเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวของประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชแห่งสหรัฐอเมริกา ในการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับบทบาทของเขานั้นเขาอธิบายไว้ดังนี้ว่า ในห้องทำงานของเจ้าหน้าที่แต่ละคนจะแขวนป้ายข้อความที่แสดงถึงเป้าหมายไว้ว่า เรารับใช้ตามความพอใจของประธานาธิบดี แต่นั่นไม่ใช่ความหมายว่าเรามีหน้าที่เอาใจประธานาธิบดี หรือทำให้เขาหรือเธอมีความสุขแต่หน้าที่ของเราคือบอกถึงสิ่งที่ประธานาธิบดีจำเป็นต้องรู้เพื่อจะทำงานของตัวเอง งานที่ว่าก็คือการปกครองประเทศสหรัฐอเมริกา คุณผู้ฟังครับในบทบาทและก็ความสัมพันธ์มากมายที่เรามี เรามักจะพยายามทำให้ทุกคนพอใจ แทนที่จะเสริมสร้างกันขึ้นให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตามที่อัครทูตเปาโลมักจะเตือนเราในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ว่า ของประทานของพระองค์ ก็คือให้บางคนเป็นอัครทูตบางคนเป็นผู้เผยพระวจนะบางคนเป็นผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐบางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์เพื่อเตรียมธรรมิกชนให้เป็นคนที่จะรับใช้เพื่อเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ให้จำเริญขึ้นจนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อ คุณผู้ฟังครับเปาโลได้สรุปถึงแนวโน้มของการที่เรามักจะทำให้ทุกคนพอใจโดยย้ำว่าเราต้องใช้ของประทานควบคู่ไปกับการพูดความจริงด้วยใจรักเพื่อที่ร่างกายทั้งสิ้นจะจำเริญเติบโตขึ้นด้วยความรัก คุณผู้ฟังครับ ในฐานะผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เราจะรับใช้ผู้คนเพื่อเสริมสร้างพวกเขาและเพื่อให้บรรลุตามพระประสงค์ของพระเจ้า ไม่ว่าเราจะทำให้คนอื่นพอใจหรือไม่ก็ตาม แต่เราจะทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยในขณะที่พระองค์ทรงทำงานผ่านชีวิตของเราเพื่อสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในคริสตจักรของพระองค์นะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงเวลาที่เราจะใช้ เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า คุณกำลังรับใช้เพื่อให้ใครพอใจ และการทรงสถิตของพระเจ้าจะมีส่วนช่วยชี้นำคำพูดของคุณอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์มีความปรารถนาที่จะทำให้พระองค์ทรงพอพระทัย โดยการพูดแต่ความจริงด้วยใจรัก กับพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลาย รวมถึงการปรนนิบัติรับใช้เพื่อถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า จึงขอขอบพระคุณและอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึง พันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี แล้วก็สามารถพูดคุยสอบถามผ่านทางโทรศัพท์ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้นะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ข้ากลับมายืนต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ ในความกังวลและสับสนเมื่อหัวใจหวั่นไหว ผู้ทรงสอนสิ่งไหนที่มีความหมายสิ่งที่ข้าควรใส่ใจ ข้าจะเรียนรู้เชื่อฟังเพื่อให้ข้า เป็นที่พอพระทัยพระองค์ ให้มันคง และไม่เดินลงไป จะสุขสมหรือพบวันลำบากให้ข้ายอมจำนนสุดหัวใจ ทำในสิ่งที่ พระองค์ทรงนำ โปรดนำให้ข้าได้ยินเสียงของพระองค์ ท่ามกลางถ้อยคำที่สับสนอย่าให้ใจหวั่นไหว โปรดทรงสอนสิ่งไหนที่มีความหมายสิ่งที่ข้าควรใส่ใจ ข้าจะเรียนรู้เชื่อฟังเพื่อให้ข้า เป็นที่พอพระทัยพระองค์ให้มั่นคง และไม่เดินลงไป จะสุขสมหรือพบวันลำบากให้ข้ายอมจำนนสุดหัวใจ ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงนำ เพื่อให้ข้า เป็นที่พอพระทัยพระองค์ให้มั่นคง และไม่เดินลงไป จะสุขสมหรือพบวันลำบากให้ข้ายอมจำนนสุดหัวใจ ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงนำเป็นที่พอพระทัยพระองค์ให้มั่นคง และไม่เดินลงไป จะสุขสมหรือพบวันลำบากให้ข้ายอมจำนนสุดหัวใจ ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงนำ ทำสิ่งที่พระองค์พอพระทัย